สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทำแกงกะหรี่ไก่ แกงกะหรี่ไก่ที่ผมจะสอนทำวันนี้เนี่ย ผมให้ชื่อว่าแกงบ้านงานเนาะก็คือผมจะสอนทำแกงแบบหม้อใหญ่ ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ส่วนผสมในการทำแกงกะหรี่ไก่ ไก่เนี่ย คุณล้างสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เม็ดผักชี ยี่หร่า สองอย่างนี้เดี๋ยวเราจะไปคั่วและบดรวมกัน ชุดนี้คือชุดหมักไก่ มาซาล่า พริกผงอินเดีย ผงกะหรี่ ขมิ้นผง น้ำตาลปี๊บ เกลือแกง นมข้นจืด นมข้นจืด นมจืดหรือนมสดใช้ได้หมดนะครับ ชุดนี้คือชุดเครื่องแกง หอมแขก หอมแขกเนี่ยคุณหั่นให้เป็นเต๋าเล็กเลยนะครับแบบนี้เนาะ มะเขือเทศ มะเขือเทศก็หั่นให้เป็นเต๋าเล็ก กระเทียมบดให้ละเอียด ขิง ขิงบดให้ละเอียด พริกจินดาสีเขียวพริกจินดาสีเขียวนี้คุณหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ ชุดนี้คือชุดผัดน้ำมัน น้ำมันใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง เนยสดรสจืด อบเชย กานพลู ดอกจัน ลูกกระวานเขียว ใบกระวาน ชุดนี้คือผักที่ใส่ในแกง หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ มะเขือเทศคุณหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับแบบนี้นะ1ลูกหั่นได้ประมาณ 4-6 ชิ้น มันฝรั่ง มันฝรั่งพอคุณปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ หรือจะแช่น้ำเปล่าไว้ก็ได้ แล้วเวลาคุณหั่นนะครับ คุณหั่นชิ้นเล็กหน่อยเนาะอย่างนี้เรียกว่าเต่ากลาง เพราะว่าเราจะต้องตักเสิร์ฟให้คนเนาะจะได้ทั่วๆชุดนี้นะครับคือน้ำแกงและเครื่องปรุง ก็จะมี เกลือแกง นมข้นจืด น้ำเปล่า เริ่มจากการคั่วเครื่องเทศนะครับใส่เม็ดผักชีใส่ยี่หร่า ไฟเนี่ยใช้ไฟอ่อนนะครับ จากนั้นก็คั่ว ครบ 5 นาทีแล้วนะครับเราก็จะปิดไฟ แล้วคุณก็ผัด เม็ดผักชีกับยี่หร่ากับความร้อนในกระทะอีกสัก ครึ่งนาทีเนาะสัก30 วิ เม็ดผักชียี่หร่าพอคั่วเสร็จแล้วคลายความร้อนคุณก็เอาไปตำรวมกันนะครับแบบนี้เนาะ ตอนนี้เราก็จะหมักไก่ ใส่ ขมิ้น พริกผงอินเดีย ผงกะหรี่ มาซาล่า เม็ดผักชีกับยี่หร่าที่คั่วและตำรวมกัน เกลือแกง น้ำตาลปี๊บ ขั้นตอนนี้แนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับร้อน จากนั้นก็ใส่นมสด คลุกด้วยขยำด้วย แล้วก็บี้น้ำตาลปี๊บให้ละลายด้วย บี้น้ำตาลปี๊บก่อนเนาะจากนั้นก็ คลุกให้เข้ากัน พอคลุกเข้ากันแล้วคุณก็ปิดฝาไว้นะครับจากนั้นเราจะหมักไว้1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ ไฟเนี่ยเราใช้ไฟ อ่อนกว่าไฟกลางนะครับ จากนั้นใส่น้ำมัน จากนั้นใส่เนย แล้วก็ใส่ชุดเครื่องเทศที่ผัดกับน้ำมัน แล้วก็ผัด เครื่องเทศกับน้ำมันมาได้5 นาทีนะครับเราก็จะใส่หอมแขก แล้วก็ผัด ผัดมาได้13 นาทีนะครับ ให้คุณดูที่ขอบของหอมแขกเนาะก็เป็นสีเหลือง เราก็จะใส่ขิง ที่เราบดไว้ แล้วก็ใส่กระเทียมบด จากนั้นก็ผัด ผัดขิงกับกระเทียมมาได้ 3 นาทีนะครับ เราก็จะใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่พริกจินดาสีเขียว จากนั้นก็ผัด ผัดมะเขือเทศมาได้ 8 นาทีนะครับ เราก็จะใส่ไก่เข้าไปเนาะ จากนั้นเราก็จะคนนะครับ พอคนเข้ากันแล้วเราจะเร่งเป็นไฟกลาง พอเร่งเป็นไฟกลางแล้วเราก็จะปิดฝานะครับ ปิดฝาเนี่ยแง้มไว้นิดๆ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนเหมือนที่ผมเคยบอกเนาะ คือขั้นตอนการดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์เนาะ เราจะให้เครื่องเทศเนี่ยซึมเข้าไปในไก่ ตอนปิดฝานี้นะครับ สัก 2-3 นาทีเนี่ยคุณก็เดินมาคนทีนึง อย่าให้ไหม้ติดก้นหม้อก้นกระทะนะครับ ขูดด้วย หลังจากใส่ไก่แล้ว เราปิดฝาเนาะ ปิดฝาแล้วคอยเดินคนเนี่ย ปิดฝามาได้ 8 นาทีนะครับ ให้คุณสังเกตที่ไก่เนาะ ไก่ก็สุกประมาณ 80% แบบนี้เนี่ยคือเครื่องเทศเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อแล้ว เราก็จะใส่ นมสด ใส่นมแล้วเราก็จะใส่น้ำ จากนั้นคนให้เข้ากัน จากนั้นใส่เกลือ คนให้เข้ากัน ปิดฝา เติมน้ำกับนมมาได้ 17 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เดือดแล้วเนาะ พอเดือดแล้วเราจะเบาไฟ เบาไฟแล้วเราจะตุ๋นต่อนะครับ แต่ตอนที่ตุ๋นเนี่ยเราปิดฝาหม้อแล้วคุณคอย มาคนด้วย ให้ข้างในหม้อเนี่ยเดือดปุดๆน้อยๆเนาะ ตอนนี้นะครับ เราตุ๋นมาได้ 30 นาที เราก็จะเปิดฝาหม้อ คนเล็กน้อยให้คุณดูนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไก่สุกแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่มันฝรั่ง คน แล้วก็ปิดฝาหม้อ ใส่มันฝรั่งได้10 นาทีนะครับ เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นปิดฝา ใส่หอมหัวใหญ่มาได้5 นาทีนะครับ เราก็จะใส่มะเขือเทศ แล้วก็คน จากนั้นปิดฝาไว้ ใส่มะเขือเทศมาได้5 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะ ให้คุณดูที่ไก่นะครับ หนังของไก่เนี่ยร่นเข้าไป แบบนี้ใช้ได้หมดแล้วนะครับ เราก็จะปิดไฟ เรียบร้อยนะครับสำหรับแกงไก่ 5 กิโลเนาะ ให้ดูในหม้อนะครับ จะให้ดูแกงในหม้อนะครับ สีสันสวยงาม ไก่สุกแล้ว แล้วก็ร่นแบบนี้คือไก่นุ่ม ส่วนรสชาติเนี่ยผมชิมแล้วนะครับ รสชาติเนี่ย จะมีรส เค็มนำนิดๆ มีรสเค็ม มีรสหวาน มัน แล้วก็เผ็ดร้อนกลมกล่อมอร่อยมากๆครับ ลองทำดูนะครับ ถ้าใครมีงานที่บ้านแล้วอยากจะทำแกงเอง ก็ทำตามสูตรนี้ได้เลยนะครับ เครื่องเทศทุกอย่างมีขายในเพจนะครับ ไล่ตั้งแต่ มาซาล่า พริกผงอินเดีย ขมิ้นผง ผงกะหรี่ และพวกที่เป็นเครื่องไม้ทุกอย่างนะครับ พวกอบเชย กระวานเขียว กระวานขาว ยี่หร่า สารพัดนะ ที่ผมใช้สอนเนี่ย ใครที่หาซื้อยากก็ inbox เข้ามาเนาะ เดี๋ยวผมไปซื้อแล้วส่งให้ คุณเคยไหมครับ เวลาจะจัดเลี้ยงอาหาร จะเลี้ยงคนจำนวนมาก จะกังวลและวุ่นวายใจกับการทำอาหารปริมาณมากๆ จะทำเองก็เคยทำแต่ปริมาณน้อยทำกินกันเองในครอบครัว กลัวว่าถ้าทำเยอะแล้วจะออกมาไม่ดีไม่อร่อย จะจ้างคนมาทำก็หายาก บางทีเวลาไม่ตรงกัน คิวไม่ว่าง บางทีจ้างได้แล้วก็กังวลว่าจะอร่อยไหม งบจะบานไหม สุดท้ายอร่อยไม่อร่อยก็ต้องทำใจ เพราะว่าจ่ายตังค์ไปแล้ว ผมขอเสนอคอร์สครัวบ้านงาน ซึ่งจะทำให้คุณมีสูตรอาหารและวิธีการทำอาหาร เทคนิคการทำอาหารในปริมาณมากๆอยู่กับตัว เป็นสูตรและวิธีการทำอาหารที่เป๊ะพอถึงเวลาหรือสถานการณ์ที่คุณจำเป็นต้องทำอาหารในปริมาณมากๆเนี่ย คุณก็ทำตามได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก หรือต้องมาลุ้นว่าจะออกมาเป็นยังไง เนื้อหาคอร์สครัวบ้านงาน ผมจะสอนคุณทำตั้งแต่เตรียมเครื่องเทศ ทำพริกแกง ทำโยเกิร์ต ทำน้ำมันเนย แล้วก็เข้าสู่เนื้อหา คุณจะได้เรียนทำแกงเนื้อน้ำมัน หม้อใหญ่
เรียนทำข้าวบริยานี่เนื้อ 10 กิโล
ให้ดูเม็ดข้าวนะครับ ดูนะ เรียนทำแกงกะหรี่ไก่หม้อใหญ่
เรียนทำแกงกะหรี่เนื้อหม้อใหญ่
เรียนทำแกงกุรุมาเนื้อ หม้อใหญ่ เรียนทำแกงกุรุมาไก่หม้อใหญ่ เรียนทำแกงมัสมั่นเนื้อหม้อใหญ่ เรียนทำแกงมัสมั่นไก่หม้อใหญ่ เรียนทำต้มซุปเนื้อหม้อใหญ่ เรียนทำต้มซุปไก่หม้อใหญ่ เรียนทำต้มเนื้อเปื่อยหม้อใหญ่ แล้วทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ ผมจะ ให้สูตรและให้วิธีทำสำหรับหม้อเล็กไว้ด้วยเนาะ จะได้ลองทำก่อน พิเศษของแถม เรียนทำข้าวบิยานี่ เอาไว้กินกับแกงกะหรี่ เรียนทำไก่ทอด
เรียนทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
เรียนทำต้มแซ่บเนื้อ และผมจะสอนคุณต้มน้ำชาสไตล์ปากีเนี่ย โดยจะสอนคุณทำต้มน้ำชาแบบหม้อใหญ่ๆนะครับ จะสอนคุณต้มน้ำชา2แบบ ทั้งแบบ ชาร้อนนมสด และชาร้อนนมข้น และผมจะสอนคุณทำขนมซูยีฮันวาแบบหม้อใหญ่ ในปริมาณมากๆ
ทั้งหมดนี้ราคา 1,500 บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ 699 บาท
เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ ผมลงเป็นคลิปวิดีโอไว้ในกลุ่มปิด คุณจะดูซ้ำกี่รอบก็ได้ ดูตอนไหนก็ได้ สงสัยตรงไหนปรึกษาผมได้ตลอด สนใจสมัคร inbox เข้ามาที่เพจครูลิฟชาริฟคานดาดูเคนนะครับ สวัสดีครับ